ทำไมไม่พูดต่อแล้วล่ะ เพราะ ตีไม่โดนใช่ไหม ตัวเล็ก การโกหกเป็นสิ่งที่ผิดนะจ๊ะป๊าป๊ากับมามีไม่อยากให้หนูเป็นคนแบบนั้น ขอโทษน้องเร็วเข้า ไม่เอา อ้าว ตัวเล็ก เดี๋ยวสิ เอ๊ะ เกือบลืมซือเหนียนไปเลย ตัวเล็ก อย่าวิ่งหนีสิ ตัวเล็ก ตัวเล็ก คุณนาย ผมติดต่อพ่อบ้านแล้ว เขาบอกว่าจะรีบส่งรถอีกคันมารับคุณนายนะครับ ทราบแล้วค่ะ เด็กคนนี้เวลาโกรธใครก็เอาไม่อยู่จริงๆ คุณนะคะ หืม พาหนูไปอยู่ที่อื่นเถอะค่ะ ถ้าหนูไปแล้วพี่เขาจะหายโกรธ พี่เขาไม่ได้โกรธหนูหรอกจ้ะ เขาแค่งอนน้าเฉยๆ อีกอย่างนะสัญญากับแม่หนูแล้วว่าจะดูแลหนู หนูจะไปไหนเองไม่ได้นะ ค่ะ เด็กดี สิ่งที่เราทำไปวันนี้มันไม่มีความเป็นผู้ใหญ่จริงๆ ถึงขนาดที่ใส่ร้ายยายนั่นเลย ไม่รู้ว่าเย่ๆของเราจะโกรธหรือเปล่า ไม่กล้าไปเจอหน้าเธอเลย ตัวเล็กหมามีเข้าไปได้ไหมจ๊ะ ฮึ ยังโกรธหมามีอยู่เหรอ อืม ไอ้หมามีมีหุ่นยนต์แปลงร่างด้วยล่ะ ไม่รู้ว่าตัวเล็กจะชอบไหมนะ หุ่นยนต์แปลงร่าง อืม แต่ผมมีหลายตัวแล้วหมามีเอาไปให้คนอื่นเถอะ อ๋อ แต่ตัวที่อยู่ในมือหมามีเป็นรุ่น limited ที่เด็กบางคนบอกว่าอยากได้เมื่อ2 วันก่อนเลยนะหมามีใช้ความพยายามอย่างมากถึงแย่งมาได้นะ ถ้าเด็กคนนั้นไม่เอาหมามีคงต้องเอาไปให้ซูเนียร์แล้วสิ อย่าไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ผมจะยอมฝืนใจเราไว้ก็ได้ เด็กคนนี้เหมือนพ่อไม่มีผิด หายโกรธหมามีแล้วใช่ไหม อืม หายโกรธชั่วคราว งั้นก็ดีเลย วันนี้หนูทิ้งหมามีกลับมาคนเดียว ทำแบบนี้ไม่ถูกนะหมามีโทรบอกป๊าป๊าแล้วป๊าป๊ากำลังรีบกลับมา ไหนบอกสิ หนูจะยอมคืนดีกับหมามีหรือจะรอให้ป๊าป๊ากลับมาสอน คนอย่างป๊าป๊ากลับมาจะว่าเรายังไงก็ไม่รู้หมามีแบบนี้ถือว่าเราดีกันแล้วนะ เจ้าเล่ห์จริงๆจำไว้นะจ๊ะหมามีชอบหนูเสมอ ห้ามสงสัยในความรักที่หมามีให้หนูเด็ดขาด เข้าใจไหมครับ ครับหมามีรู้ว่าหนูอิจฉาซูเหนียน ความจริงเธอหนูเหมือนหนูเมื่อก่อนมาก เสียพ่อกับแม่ไปเหมือนกัน แต่เธอโชคดีกว่า ตัวเล็กเพราะพ่อแม่เธอยังอยู่ แต่ไม่มีใครต้องการเธอ เธอไม่เคยได้กินปีกไก่เหมือนตัวเล็ก ไม่มีของเล่นแบบตัวเล็ก ยิ่งกว่านั้นคือไม่เหมือนตัวเล็กที่มามีกับป๊าป๊าคอยมอบความรักให้ ทุกครั้งที่มามีเห็นเธอจะนึกถึงตอนที่เพิ่งรู้จักหนูตลอดมามีดีกับเธอก็เพราะเธอเหมือนกับตัวเล็กในตอนนั้นที่ต้องการความรักและความช่วยเหลือ ไม่ใช่เพราะมามีลำเอียง เข้าใจไหม งั้นหนูสัญญากับหมามีได้ไหมว่าจะเป็นเพื่อนกับซือเหนียน ก็ได้ แต่ไม่เกี่ยวก็ได้ไหมฮะ มันเชยอ่ะ จ้าจ้าตามใจหนู ซือเหนียนเข้ามาสิจ๊ะ มาหาน้ามา ไม่ต้องกลัว ทั้งสองคนเล่นของเล่นด้วยกันนะ เดี๋ยวจะได้เวลากินข้าวแล้ว วันนี้หมามีลงมือทำอาหารเองเลยนะ เธอเล่นเองสิ หนูเล่นไม่เป็น ทำไมเธอถึงทำอะไรไม่เป็นสักอย่างล่ะ ช่างเถอะนั่งสิ ฉันจะสอนให้ กลับมาแล้วครับ คุณเศรษฐี วันนี้ คุณนายทำไมถึงเข้าครัวเองล่ะ ไม่ได้ต้มซุปให้คุณเศรษฐีของฉันกินนานแล้วนี่คะ อยู่ๆก็คันไม้คันมืออยากโชว์ฝีมือขึ้นมา ไหนๆก็ใกล้จะพักร้อนแล้ว ไม่ได้ยุ่งมากน่ะ งั้นแปลว่าเราใจสื่อถึงกันสินะ ฉันได้กลิ่นหอมของอาหารที่เธอทำตั้งแต่ประชุมแล้ว เลิกงานเลยรีบกลับมาทันทีเลย ไม่ต้องมาปากหวานเลยค่ะ ฉันว่าคุณหิวมากแล้วล่ะ บอกความจริงมาดีกว่า งานยุ่งจนไม่ได้กินข้าวอีกแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว โครงการทางฝรั่งเศสของบริษัทเริ่มดำเนินการแล้ว ต้องเตรียมแฟชั่นโชว์มาประชาสัมพันธ์ มีเวลาเตรียมการน้อยมาก เลยมีเรื่องให้กังวลเยอะน่ะ ขอโทษนะคะ ทำไมหรอ ถ้ารู้ว่าช่วงนี้คุณเครียดขนาดนี้ ฉันคงไม่โทรไปบอกเรื่องตัวเล็กรบกวนคุณแล้ว เด็กโง่ เธอกับตัวเล็กคือคนที่ฉันรักที่สุด เรื่องของพวกเธอจะเรียกว่ารบกวนได้ยังไง จริงสิ สองคนนั้นเป็นไงบ้าง แน่นอนว่าหุ่นยนต์แปลงร่างรุ่น limited เอาอยู่เรียบร้อยค่ะ เห็นว่ารุ่นที่ตัวเล็กอยากได้หายากมากเลยนี่นะ <laughs> ฉันขอให้เสี่ยวอานคนที่อยู่แผนกเดียวกัน เราแล้วก็เพื่อนในมหาลัยโต้รุ่งช่วยกันแยกกันมานะคะ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเล็กแต่ครั้งนี้จำเป็นต้องง้อเขาก็เลยให้ไปก่อนน่ะ เลยต้องเลือกของขวัญวันเกิดให้ตัวเล็กใหม่ปวดหัวจริงๆ เกิดอะไรขึ้น พวกหนูเป็นอะไรกันหรือเปล่า เป็นอะไรไป ขอน้าดูหน่อย คุณน้าก็ยังชั่ว แค่แผลปริเฉยๆ ไม่รุนแรงมาก ตัวเล็ก หนูเป็นอะไรหรือเปล่า กระแทกตรงไหนไหม บอกหมามีเร็ว เธอทำหุ่นยนต์แปลงร่างที่หมามีให้ผมพัง ตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บอกน้ามาสิ หนูไม่ทันระวังเลยหกล้มทับของเล่นพี่เขาแตกค่ะ ทับแตก ของเล่นที่ทนทานขนาดนี้ เด็กเล็กจะทับแตกง่ายๆได้ยังไง นี่เป็นฝีมือคนชัดๆหรือว่า ตัวเล็กบอกความจริงมามีมาหรือตั้งใจทำให้หัวมันหักเพราะอยากไล่ซื่อเหนียนไปใช่ไหม ผมเปล่า มามีผมไม่ได้ทำจริงๆเธอเป็นคนทำพัง ฉันปลอบตัวเล็กเองเธอพาเขาลงไปทำแผลก่อนเถอะ ฝากด้วยนะคะ ซื่อเหนียนลุกไหวไหมน้าพาลงไปทายานะคะ <laughs> เอาละเลิกร้องได้แล้วป๊าป๊าไม่ชอบเด็กขี้โกหกตัวเล็กบอกความจริงกับป๊าป๊ามา ป๊าป๊า รู้ว่ารู้ แกล้งทำ ฮะ ทำไมถึงโกหก ผมเปล่า ป๊าป๊าจำได้ว่าเมื่อก่อนลูกทำแบบนี้บ่อยอย่าคิดว่าป๊าป๊าของลูกไม่รู้เรื่องนะ รอบนี้เธอ ทับหักจริงๆทำไมมามีกับป๊าป๊าไม่เชื่อผม ห้องนอน คุณเศรษฐีเหมือนเราจะเข้าใจตัวเล็กผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันก็คิดแบบนั้นเธอบอกเหตุผลมาก่อนสิ ตรงรอยต่อของเล่นชิ้นนี้เนียบมากเป็นพิเศษแต่เด็กคงกรีดเองไม่ได้ กาวด้านบนก็ติดไว้อย่างดีไม่เหมือนเป็นฝีมือเด็กเลย อีกอย่างตามลักษณะของกาว ยิ่ง ทานานจะยิ่งแข็งเห็นได้ชัดว่าอันนี้ไม่ใช่กาวที่เพิ่งทาฉันเลยเดาว่า ของเล่นชิ้นนี้น่าจะหักตั้งแต่ฉันยังไม่ได้ซื้อมาแล้ว เก่งมากเลย ตาคุณแล้วล่ะค่ะบอกมาเร็วคุณรู้ได้ยังไง ถึงปกติตัวเล็กจะดื้อไปหน่อยแต่ก็กล้าทำกล้ารับตลอด รอบนี้ไม่ว่าฉันจะบีบยังไงเขาก็ไม่ยอมรับฉันเลยคิดว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำจริงๆดูท่าฉันจะเข้าใจผิดไปต้องไปขอโทษเขาแล้วล่ะค่ะ ฉันเพิ่งกล่อมเขาเข้านอนไปพรุ่งนี้ค่อยคุยเถอะนะ คุณเศรษฐีคุณว่าต่อไปตัวเล็กจะเลิกจูบฉันไหมคะ เธอคือหม่ามีที่เขาเลือกเขาทั้งอ้อนทั้งทำตัวเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลให้เธอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้จะไม่จุ๊บเธออีกได้ยังไง ก็จริงนะคะ เธอยังอยากให้เชิญซื่อเหนียนไปฝรั่งเศสกับพวกเราอยู่ไหม ค่ะ แต่พวกเราสองคนดู คุณเศรษฐีคุณเคยคิดไหมคะว่าในอนาคตเราจะมีลูกของตัวเอง หืม ฉันไม่ได้บอกว่าต้องมีนะคะแต่ถ้าเราทำให้ซื่อเหนียนกับตัวเล็กดีกันได้ต่อไปก็จะถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วไม่ใช่หรอคะ ตามใจเธอ เรื่องที่เหลือง่ายมากเลยค่ะงั้นแค่โทรไปถามคนขายของเล่นก็รู้ความจริงแล้ว ไม่ต้องโทรหรอก ทำไมล่ะ เอาเรื่องนี้มาดัดนิสัยตัวเล็กดีกว่าถ้าเขามัวแต่เอาแต่ใจแบบนี้ต่อไปจะหาลูกสะใภ้ให้เขาได้ยังไง พูดเรื่องความไร้กาจโลกนี้คงไม่มีใครเกินผู้ชายคนนี้ ที่แกล้งได้แม้กระทั่งลูกชายของตัวเองแล้วล่ะ วันต่อมา มาเสร็จแล้ว ชื่อเนียนของพวกเราสวยจริงๆน่ารักเกินไปแล้ว คุณนะ หนูถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ว่ามาสิจ๊ะ อยากรู้อะไรล่ะ ฮะ ห้องนอนตัวเล็ก กี่โมงแล้วเนี่ย ทำไมหม่ามียังไม่มาปลุกเรา หรือจะยังโกรธอยู่เหรอ นี่มัน นี่ อันนี้ของเธอใช่ไหม อย่าคิดว่าทำของปลอมมาแล้วจะทำให้ฉันอารมณ์ดีได้นะ อันที่หม่ามีให้ฉันมาเป็นรุ่น limited ต่อให้เธอทำมา100ตัวก็เทียบกันไม่ได้หรอก ฉันแค่อยากขอโทษ ถ้าขอโทษแล้วจบเรื่องจะมีตำรวจไว้ทำไม เธอรู้ไหมว่าฉันต้องเสียหน้าต่อหน้าหม่ามีกี่ครั้งแล้ว ตั้งแต่เธอโผล่มา ภาพพจน์ของฉันถูกเธอทำให้เสียหายไปหมดแล้ว ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆ เอ้ย ช่างเถอะ ขี้เกียจจะคุยด้วยแล้ว ดูท่าแผนของคุณเศรษฐีจะได้ผลไม่เร็ว